ถ้าพูดถึง Chain Saw Man คุณจะนึกถึงอะไร มังงะที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ณตอนนี้ มังงะที่กำลังจะได้ทำเป็นอนิเมะฟอร์มยักษ์ หรือมังงะที่กำลังจะโค่นดาบพิฆาตอสูร หรือว่าจะเป็นมังงะที่มีศิลปะชั้นเชิงอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่ผมกล่าวมาเมื่อข้างต้นก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในปัจจัยหลัก และการคาดเดาของตัวผมเอง และด้วยกระแสความนิยมอย่างล้นหลาม ผู้คนต่างให้ความสนใจกันอย่างมากมาย จึงทำให้ถ้าพูดถึงเรื่อง Chain Saw Man ผมเองก็คงจะนึกถึง
Loving you, I see your soul come shining through. And every time we, ooh, I'm more in love with you. La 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 la, la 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 la, la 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 la, da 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 da, do do.
ก็นั่นแหละครับถ้าพูดถึง Chain Saw Man ผมก็คงจะนึกถึงแต่อันนี้แหละครับ ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมวันๆของเด็กช่างนะครับเป็นไงกันบ้างครับต้นคลิปหูแตกกันเลยไหมครับ <laughs> อยู่ดีๆก็คิดคึกคะนองนะครับอยากจะทำแบบบรรยายขึ้นมาแบบปั่นๆคนดูเล่นๆนะครับอ่าก็หลายคนอาจจะถามนะครับว่าทำไมผมถึงไม่แบบไปรีวิวพวกดาบพิฆาตอสูรอะไรนะเล่มยี่สิบสามฉบับพรีเมียมหรือและรวมไปถึงไอ้ดาบพิฆาตอสูรเล่มยี่สิบสามเนี่ยผมก็ยังไม่ได้สั่งเลยนะครับก็คือผมจะรอให้กระแสในช่วงนี้มันจบๆไปก่อนเพราะว่ามันก็จะมีหลายๆคนที่เขา pre-order มาตั้งแต่นู่นแล้วนะครับก็ได้กันหลายคนไปละมีหลายช่องแล้วที่รีวิวไปก็เลยอยากให้เออไปดูกันที่ช่องหลายๆช่องนั้นมากกว่าเพราะว่าถ้าผมรีวิวแบบเปิดกล่องอะไรนะดาบพิฆาตอสูรอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะซ้ำจำเจครับก็แค่มาดูแบบการแกะกล่องแล้วก็มาดูคนตั้ง standee แค่เนี้ย <laughs> มันมีแค่เนี้ยแหละครับรีวิวมันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเออมันธรรมดาไปนะครับก็เลยมารีวิวเรื่องอื่นดีกว่านะครับคืออยากแปลกก็ต้องแตกต่างนะครับไอ้เรื่องแฟนเช่าก็เหมือนกันมีคนอยากให้ผมรีวิวนะครับแต่ผมจะรีวิวไปทำไมมันปกธรรมดาใครมันอยากจะดูถูกไหมแต่ที่แน่ๆที่ผมจะรีวิวเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องโกนหนวดอันนั้นคือจะถ้าได้มาปุ๊บผมจะรีวิวแน่นอนนะครับหัวข้อในวันนี้นะครับก็คงไม่ใช่หัวข้อที่อะไรมากมายนะครับเพราะว่ามันก็มีคนทำไปแล้วนะครับ Chain Saw Man เนี่ยแต่ผมก็แค่พูดในมุมมองของผมบ้างว่า Chain Saw Man มันสำหรับผมมันเป็นยังไงนะครับผมนึกถึงอะไรไอ้ที่นึกถึงไอ้พวกบิกินงบิกินี่ผู้หญิงผู้หญิงอะไรฮาเลมอะไรอย่างนั้นมันก็เป็นเพียงแค่ความคิดชั่ววูบของผมเท่านั้นนะครับแต่ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะครับอ่ะแต่เจตนาคลิปนี้จริงๆก็คงน่าจะเป็นการแกะซองมากกว่าเล่มที่สิบนะครับมันก็ได้ออกมาจากสยามอินเตอร์ได้ไม่นานนี้นะครับก็เลยจะมาแกะกันสดๆให้ดูเลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ดูปกเล่มที่หนึ่งถึงเล่มที่เก้าแบบสดแล้วกันที่จริงใครที่ซื้อแบบครบเซ็ตก็ไม่ต้องดูหรอกมันก็เห็นกันอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นซองที่ผมซื้อมาดองตั้งแต่โอ้โหตอนนู้นเลยนะครับแน่นอนว่าผมก็ซื้อ Shopee เช่นเคยครับมันส่งไวนะครับถ้าไปสั่งของสยามอินเตอร์ผมห้าวันนั่นแหละกว่าจะได้นะครับแน่นอนว่าเล่มสิบเนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบนะครับนั่นก็คือมันเป็นปกของนี่ครับคุณมาคิมะนะครับใครรู้จักมั่งถ้าใครที่อ่านรู้เรื่องเนี่ยก็จะรู้เลยว่าคุณมาคิมะเนี่ย เดี๋ยวนะผมแกะก่อนคุณมาคิมะเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แบบเป็นขวัญใจใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้นะครับ Chain Saw Man เนี่ยเอกลักษณ์นอกจากศิลปะที่มีมีชั้นเชิงคือแบบถ้าใครที่ดูเนี่ยสังเกตได้เลยเห็นไหมมันจะมีแบบทั้งแบบการลงสีละเลงสีที่แบบเพื่อให้สื่อถึงการเป็นศิลปะขั้นสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของอาจารย์แกเลยนะครับที่แกทำมาตั้งแต่สมัยทำไอ้เรื่องไฟพลันนะครับก็เลยทำให้เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นนั่นก็คือตัวละครผู้หญิงครับการออกแบบตัวละครผู้หญิงของแกเนี่ยค่อนข้างที่แบบจะน่ารักทุกตัวละครเลยนะและน่าติดตามด้วยนะครับรวมไปถึงเนี่ยแหละคุณมาคิมะนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ได้รับความนิยมในหมู่ผู้ชายเช่นเดียวกันนะครับผู้หญิงเองก็ชอบนะเพราะว่าหลายๆคนก็เออน่าจะแบบเอามาเป็นคอสเพย์เอามาเป็นโปสเตอร์อะไรห้องใส่ห้องอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนตัวผมเองก็ชอบเหมือนกันนะครับหน้าปกคุณมาคิมะเป็นหน้าปกที่แบบน่าสะสมมากถ้าเป็นไปได้นะผมอยากจะสะสมแบบเล่มญี่ปุ่นด้วยนะครับเล่มสิบเฉพาะอันนี้นะคุณมาคิมะนะนะครับที่เหลือก็ช่างมัน <laughs> ผมไม่ได้อวยใครเลยนะแต่ถามว่าถ้าผมอ่านจบหรือยังผมอ่านจบแล้วนะครับก็คือจบรู้เรื่องแล้วว่าจบมันเป็นยังไงนะครับไม่อยาก spoil แต่ก็ spoil นิดนึงนะครับว่าก็แอบเสียใจอยู่เหมือนกันนะครับถ้าพูดถึง Chain Saw Man เนี่ยมันก็จะทำให้ผมไปนึกถึงไอ้พวกเรื่องอะไรนะโตเกียวกูอะไรอย่างเงี้ยพวกดาบพิฆาตอสูรแบบมายำกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอารมณ์มันก็จะเหมือนพวกพระเอกเนี่ยที่มันมีพลังอสูรสถิตอยู่ในตัวนะครับเออเหมือนฟิวชั่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้แบบจากที่ตอนแรกพระเอกอ่ะเนี่ยนะครับพระเอกนี่นี่นี่นะให้ดูนี่พระเอกมันก็จะชื่อ Denji นะครับผมมันก็ได้ไปเจอไอ้อะไรนะโปจิตะที่มันเป็นน้องเลื่อยอะครับน้องเลื่อยมันก็ได้เลี้ยงกันไปเลี้ยงกันมาในตอนแรกๆนะครับแล้วอยู่ดีๆก็ฟิวชั่นกันเป็นปีศาจนะครับแล้วไอ้คุณมาคิมะมันก็เข้ามาแบบประมาณว่าเออไม่ได้มาฆ่าไม่ได้มากำจัดอะไรเงี้ยมันก็แบบเลี้ยงและเอ็นดูไอ้ Denji นะครับมันก็เลยทำให้ Denji เนี่ยมันชอบคุณมาคิมะด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับ Denji มันก็ได้จับหน้าอกของคุณมาคิมะแล้วนะครับนะครับก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับแต่ถ้าถามว่าตัวละครอื่นผมชอบไหมพวกน้อง Power อะไรเงี้ย ตอนแรกนะครับพูดตามตรงเลยผมนึกว่า Zero two นะครับจากไอ้เรื่อง Darling to Fan X อะไรอะแบบเฮ้ยมันถอดแบบกันมาหรือว่ามันได้แรงบันดาลใจกันมาโอ้แต่เอาไปเอามาอาจารย์แกออกแบบก็ได้แบบเป็นเอกลักษณ์ของแกเองเลยนะถามว่ามันมีไหมก็มีนะครับมีคนเข้าใจผิดเยอะนะครับแต่ก็มีแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับก็คือแบบเป็นคนชอบโกหกชอบอะไรแบบแบบน่าจะชอบแกล้งชอบอะไรพระเอกอย่างเงี้ยครับแต่หลังๆมาก็มีฉากขึ้นเรื่อยๆนะครับเล่มที่สามก็จะเป็นรุ่นพี่ฮิเมโนะนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่มาฉากระยะเวลาสั้นๆแต่หลายๆคนก็คงน่าจะชอบเหมือนกันเพราะว่ามันมีตัวละครที่เป็นแบบออกแบบมาได้มีมิติมากๆนะครับก็คือแบบมันก็จะมีฉาก service ระหว่างไอ Denji กับรุ่นพี่ฮิเมโนะนิดหน่อยสั้นๆแต่ได้ใจความนะครับนี่เล่มสามก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นรุ่นพี่ Aki นะครับรุ่นพี่ Aki เนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่ผมชอบมากอารมณ์มันจะเหมือนแบบรุ่นพี่แบบยังไงอะเป็นแบบพี่เลี้ยงเราอะไรอย่างเงี้ยครับแบบในช่วงที่เราเออต้องปฏิบัติงานทำงานในองค์กรอะไรสักอย่างอะครับ นั่นแหละมันจะทำให้เราไปนึกถึงไอ้พวกโตเกียวกูอะไรเงี้ยที่แบบคาเนกิมันไปเป็นปอบอยู่แล้วอ่ะมันไปร่วมงานกับพวก ซี ซี จี อะไรอย่างเงี้ยเอออารมณ์เดียวกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบพี่เลี้ยงของพระเอกนะครับอันนี้ก็จะเป็นฉากสำคัญนะครับที่ Denji ก็ชู้กับตัวร้ายนะครับชู้กันชู้กันนะครับใน ก็ประมาณนี้อ่ะมีคนบอกให้ผมแบบรีวิวแนวชู้กันชู้กันหน่อยก็อ่ะนี่แหละแนวชู้กันนะครับสำหรับผม Chain Saw Man นะครับเนี่ยมีการละเลงสีแบบศิลปะที่แบบน่าติดตามน่าชื่นชมมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่หลายคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะตกเหมือนกันเพราะว่าได้รับความนิยมพอๆกับ Power แล้วก็มาคิมะซังเลยนะครับ นี่ก็คือน้องเรเซนั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวละครที่ชอบแบบ service นิดนึงนะครับชอบโป๊ชอบเปลือยนะครับแล้วก็ชอบแบบเอ่ออะไรนะสักกำเฮยกับพระเอกนะครับ <laughs> นะก็เป็นตัวละครที่แบบนั่นแหละลุกหนักนะครับลุกพระเอกหนักมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกนี้ละองค์กรของคุณมาคิมะละอันนี้ก็น่าจะเป็นเรเซหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่า ผมอ่านเล่มแปดเล่มเก้าก็คืออ่านอีบุ๊กเล่มแปดเล่มเก้าเล่มแปดอ่ะผมอ่านมานานละ แต่เล่มเก้าผมเพิ่งอ่านได้ไม่นานนะครับแล้วก็รวมไปถึงเล่มสิบเนี่ยผมก็จะมาอ่านนะครับเร็วๆนี้นะครับผมนี่ไม่ค่อยคุ้นเลย Angel Devil หรือเปล่าก็จำไม่ค่อยได้นะครับบางทีก็สับสนเหมือนกันว่าใครเป็นใครนะครับในเรื่องผู้หญิงตัวละครอย่างเงี้ยเออก็เลยทำให้ไม่งงเหมือนกันว่าใครเป็นใครนะครับ แล้วก็มาที่เล่มเก้านะครับที่ได้ออกเมื่อเดือนที่แล้วหรือสองเดือนที่แล้วเนี่ยแหละนะครับแน่นอนว่าถ้าใครที่เพิ่งติดตามเรื่อง Chain Saw Man เนี่ยผมแนะนำเลยนะว่าเตรียมตัวเตรียมใจตับของคุณให้พร้อมได้เลยนะครับก็คงมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแกะเล่มสิบเลยแล้วกันเพราะว่าผมจะอ่านเลยผมขี้เกียจซื้ออีบุ๊กแล้วนะครับมันเปลืองนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับนี่สำหรับปกเล่มสิบนะครับก็ถือว่าเงาสวยสดใสใช้ได้เลยนะครับบวกกับคุณมาคิมะที่เพิ่มความน่ารักให้ปกมันเป็นแบบขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นคุณมาคิมะแล้วก็ Denji ในร่างของอสูรละคือผมอ่านจบแล้วล่ะคือตั้งแต่เล่มตั้งแต่ตอนที่หนึ่งยันตอนสุดท้ายแต่ผมก็ซื้อมาแบบสะสมพอเป็นพิธีนะครับแล้วก็กลับมาอ่านต่อนะครับอ่านผมอ่านตั้งแต่สมัยยังไม่มี แอล ซี แล้วก็รวมไปถึงเพิ่งซื้ออีบุ๊กไม่นานนะครับแล้วรวมไปถึงการที่ผมโดนพวก spoil อะไรเงี้ยมันหลุดออกมามันก็เลยทำให้ผมต้องจำใจนะครับต้องไปอ่านนะครับเรื่องนี้นะครับผมก็คงการันตีได้เลยนะครับว่าถ้าเมะมันมาเมื่อไหร่นะครับนั่นแหละบอกเลยว่าเรื่องนี้นะครับจะเป็นการ reprint ครั้งยิ่งใหญ่นะครับก็คือการทำพิมพ์ใหม่นะครับ <laughs> นี่นะครับตอนนี้มันยังเป็นพิมพ์เก่าอยู่นะครับนี่ราคาเจ็ดสิบบาทแต่ยังใช้แบบกระดาษแบบบรูฟอะไรอยู่เลยนะครับก็คือกระดาษแบบคุณภาพเกรดต่ำที่สุดนะครับของกระดาษมังงะนะครับก็คือมันจะให้แบบเนื้อภาพหยาบๆแล้วก็รวมไปถึงกระดาษเหลืองนิ้วติดมืออะไรเงี้ยไม่ใช่นิ้วติดมือหมึกติดนิ้วเออนะครับการอ่านไปก็อาจจะมี feeling แบบนั้นนะครับข้อเสียนะครับคือแบบถ้าทำดีๆตั้งแต่แรกก็ไม่ทำนะครับต้องรอให้แบบการ์ตูนมันดังก่อนมันเขาถึงจะทำพิมพ์ใหม่แต่ถ้าถามว่าถ้ามันมีพิมพ์ใหม่ผมจะซื้อใหม่ไหมผมซื้อยกเซตเลยเพราะว่าเรื่องนี้ผมชอบมากนะครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยผมจะเอาไปรวมชั้นกับไอ้พวก BTOOM หรือดาบพิฆาตอสูรละเพราะว่ามันสนุกจริงๆนะครับ เรื่องต่อเล่มต่อแค่นั้นแหละครับว่ามันมีอะไรบ้างก็จะมี ฉากหลายๆฉากนะครับที่หลายๆคนก็ไม่คาดคิดไม่ค่อยอะไรนะครับก็อาจจะมีเนื้อหา spoil ก็ขออภัยนะครับนี่ นี่ประมาณนี้นะครับเล่มสิบอ่าปกก็จะเป็นคุณมาคิมะแบบง่ายๆนะครับเรียบง่ายด้านหลังก็จะมี Easter egg ไหมเอ่ยก็ ก็เป็นคุณมาคิมะกับ Denji นะครับก็คือทำแบบเรียบง่ายเลยนะครับผมก็หวังแค่ว่าถ้าอนิเมะมาแล้วมันสนุกเขาก็จะคงจะพิมพ์ใหม่นะครับพิมพ์ใหม่แล้วก็รวมไปถึงราคาก็อาจจะแบบไม่คงไม่โหดถึงเก้าสิบบาทอะไรอย่างนี้นะก็ขอให้เป็นแบบแปดสิบบาทแปดสิบห้าก็พอนะครับนั่นแหละผมก็ยังแอบแบบเสียใจอยู่นะยังแบบอยากให้ภาคต่ออะไรเงี้ยไอ้พวก ที่สิ่งที่ผมคาดหวังไว้มันแบบกลับมาในภาคที่สองอะไรอย่างนี้นะครับก็นั่นแหละก็คงจะตามนั้นนะครับก็สามารถไปตามเก็บกันได้นะครับมันมีแบบรวมเซตรวมอะไรเรียบร้อยแล้วครับของสยามอินเตอร์หรือรวมไปถึงร้านค้าต่างๆ Shopee Lazada อะไรก็ไปตามเก็บกันตามสะดวกได้เลยนะครับหรือใครที่อยากจะรอให้ แบบมันรูปเล่มดีกว่านี้ก็คือรอแค่อนิเมะมันมาแล้วมันดังแค่นั้นนะครับนั่นแหละแต่ผมก็เชื่อใจแมปป้านะว่าเขาคงจะทำออกมาได้ดีนะครับเช่นเดียวกับมหาเวทผนึกมารนะครับผมก็รอเลยนะครับอ่ะก็คงมีประมาณนี้นะครับสำหรับคะแนนความสนุกผมก็ ให้เก้าถึงสิบเลยกันเก้าประมาณเก้ากับสิบอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นนะครับก็คงไม่มีอะไรบรรยายมากนะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องมันก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงลายเส้นที่แบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับและการออกแบบตัวละครสาวๆเนี่ยนั่นแหละทำให้ผมแบบนึกถึงแต่เรื่องพวกนี้นะครับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับวันๆของเด็กช่างก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วก็เรามาเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าที่จะเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้สั่งอะไรมาแล้วนะครับก็รอกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ